ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับวันนี้เราก็พบกันนะครับอีกตามเคยนะครับกับพระบ้านๆนะครับในช่วงยามเย็นๆนะครับพบกันใน อี พี ที่ สี่สิบแปด กันแล้วนะครับและเราก็ยินดีนะครับต้อนรับทั้งสมาชิกเก่าและสมาชิกใหม่นะครับที่เข้ามาชมช่องของเราและเราก็ขอฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับช่องเราด้วยนะครับ เพื่อครั้งหน้าจะไม่ได้พลาด อี พี ใหม่ๆนะครับของทางช่องของเรานะครับ สำหรับช่องทางในการติดต่อนะครับก็เบอร์โทรตามนี้เลยนะครับ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง สอง สอง สาม เก้า สาม ห้า นะครับหรือว่าจะเป็น ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง สอง สอง สาม เก้า สาม ห้า นะครับ มีบริการส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะครับไม่บวกเพิ่มนะครับทุกรายการเลยนะครับ อ่าเรามาเริ่มดูรายการที่หนึ่งกันเลยดีกว่านะครับ อ่ารายการที่หนึ่งนะครับผม อ่ารายการที่หนึ่งนะครับสวยงามนะครับอ่าเป็นอ่า เหรียญหล่อนะครับเหรียญหล่อช้างนะครับของหลวงพ่อแจงนะครับปีสองสี่เก้าหกนะพี่นะ อ่าหลังเรียบนะอ่า ดูกันนะครับ อ่าเนื้อสวยๆเลยพี่นะครับ นี่ผมบอกเลยผมเอามาแบบแจ่มๆเลยพี่นะ อ่านะครับ อ่านี่มีเนื้อเกินนะครับ อ่าพี่ท่านไหนสนใจนะพี่จะโทรหาทักหากันได้เลยนะครับ อ่าสวยๆเลยนะครับวันนี้นะครับสวยๆกันนะครับ อ่ะผมก็แจ้งนะพี่นะเอาผมเอาห้าร้อยครับพี่ห้าร้อยครับรายการนี้นะครับสนใจโทรหาทักหากันได้เลยนะครับ ดูรายการต่อไปครับเป็นรายการที่สองนะครับอ่ารายการที่สองนะครับเป็นสมเด็จนะครับสมเด็จนะครับสวยงามมากๆเนื้อนะครับ ไม่ตีกล้องผมก็บอกเลยว่าสวยงามมากๆแล้วนะครับ อ่าด้านหลังนะครับ นะ ผมไม่รู้ว่าเขาเขียนอะไรอะนะ ด้านหลัง แต่รู้สึกว่ามีคำว่าโตแล้วพี่นะ สองสี่นะครับ ด้านหลัง นะครับ รอสอ อุ้ยมีรอสอด้วยเหรอพี่ อืม นะครับรอสอนะครับโห ด้านหลังนี่ผมบอกเลย นะครับ ตั้งแต่รัชกาลที่ห้าเลยมั้งเนี่ย อ่ะไปดูเนื้อหานะพี่นะ โอ้โหนะฮะนะครับสวยงามนะพี่นะนะฮะสวยงามมากๆนะครับรายการนี้ นะครับ รายการนี้สวยงามมากๆนะพี่นะสวยงามเลยล่ะนะครับ อือหือ อุ้ยสวยงามมากเลยพี่ นะครับ อ่ะโอ้โห นะครับสวยๆเลยพี่นะครับรายการนี้ นะครับผมบอกเลยสวยเลยนะครับดูด้านหลังพี่ นะครับ โอ้โหนะครับมีคำว่าโตนะพี่นะ รอสอนะครับสองสี่นะครับ โอ้โหด้านหลังสวยงามอะพี่นะด้านหลังสวยงามเลย เอาโอ้โหพี่ไม่ปิดไม่ได้แล้วนะครับต้องปิดนะพี่นะ ใครเห็นก่อนปิดก่อนนะพี่นะได้ก่อนเลยนะครับรายการนี้ผมบอกเลยนะครับ รายการนี้นะพี่นะเห็นก่อนปิดก่อนเลยได้ก่อนเลยพี่นะ อือหือนะครับ เอา ผมไหนๆก็เอามาลงแล้วเนาะอ่ะผมขอนะครับรายการนี้นะพี่นะ พูดกันง่ายๆเลยอ่ะผมขอ หกร้อยพี่นะครับหกร้อยถ้าไม่มีใครปิดเดี๋ยวเก็บเข้ากุนะครับอ่ะ ผมเอาหกร้อยนะพี่นะรายการนี้อ่ะปิดบอกปิดเลยพี่ปิดบอกปิดเลยรายการนี้นะครับคำเดียว นะครับ อือหือนะครับสวยๆเลยนะครับ อ่าเนื้อสวยๆนะครับเนื้อสวยๆนะครับ สวยๆแจ่มๆนะครับ โอ้โหนะครับ แจ่มๆแจ๋วๆอย่างนี้พี่เนื้อเก่าๆอย่างนี้นะครับ อ่ะเห็นก่อนโทรก่อนนะพี่นะเห็นก่อนโทรก่อนเลยนะครับสวยๆกันเลย นะครับสวยงามเลยนะพี่นะอืมสวยงามเลย อ่ะดูด้านหลังนะพี่นะด้านหลัง โอ้ด้านหลังสวยงามนะพี่ผมบอกเลยด้านหลังสวยมาก นะครับด้านหลังสวยมากนะ โอ้โหเอานะครับรายการนี้พี่อ่ะบอกปิดคำเดียวนะครับห้าร้อยไปนะครับห้าร้อยนะครับปิดคำเดียวเลยห้าร้อย เอามาดูรายการต่อไปพี่รายการที่สี่นะครับรายการที่สี่ อ่ารายการที่สี่กันนะพี่นะอ่า อืมสวยๆนะครับเนื้อสวยๆแข็งๆนะครับ เก่าๆเลยพี่นะเก่าๆนะครับ โอ้โหพี่นะเนื้อหานะผมบอกเลยนะครับ เนี่ยซูมมาให้ดูชัดๆเนี่ยพี่จะชัดช้าๆเลยเนี่ยพี่ผมบอกเลย นะครับสวยงามนะครับ อ่าพี่ท่านไหนสนใจนะพี่นะ อ่านะครับที่ชมอยู่ดูอยู่นะครับอ่าผมขอ ห้าร้อยพี่รายการนี้นะครับเก่าๆสวยๆเลย นะครับ อ่ะถูกใจให้ปิดพี่ถูกใจให้ปิดนะครับผมเอาห้าร้อยพี่รายการนี้นะครับ เอามาดูรายการต่อไปพี่รายการที่ห้านะครับ รายการที่ห้านะพี่นะอ่านะครับสวยๆเลยนะครับไปดูเนื้อหาพี่อ่ะ วันนี้เรามีน้อยนะพี่นะมีน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะพี่นะ อ่ะ นะครับ โอ้สวยๆเลยพี่นะครับ โอ้เนื้อเก่าๆเลยพี่นะครับเนื้อเก่ามากอะพี่นะครับ อ่าเนื้อเก่ามากพี่นะครับ โอ้โหสุดเลยพี่ผมบอกเลยนะครับรายการนี้นะครับสุดๆเลย นะครับ อือหือเนี่ยพี่ผมบอกเลย แน่นๆเลย นะครับแน่นๆเลยพี่อ่ะ นะครับโทรหาทักหากันได้เลยนะครับศูนย์ แปด หก หนึ่ง สอง สอง สาม เก้า สาม ห้านะครับ บอกปิดคำเดียวพี่นะครับสองวันถึงหน้าบ้านไม่เกินสามวันอ่ะผมเอาห้าร้อยพี่นะครับ ผมเอาห้าร้อยนะครับ อ่ะมาดูต่อพี่นะครับรายการที่หกนะครับวันนี้เรามีน้อยนะพี่นะมีน้อยนะ มีน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมบอกเลยนะครับ อ่ะมาดูนะครับเหรียญหล่อนะครับ เจ้าสัวพี่อ่ะเจ้าสัวนะครับหลวงปู่บุญนะครับวัดกลางบางแก้วนะครับสวยๆเลยอ่ะสวยๆนะครับสวยๆนะครับด้านหลังมีรอยจานนะพี่รอยจานเก่าๆนะพี่มีจานใหม่จานใหม่นะพี่จานเก่านะพี่อันเนี้ย ดูเห็นไหมพี่นะครับจานเก่านะครับ ไปดูเนื้อหาครับดูเนื้อหานะครับดูเนื้อหาเชิงลึกกันนะครับอ่า สนใจให้โทรนะครับถูกใจให้ปิดนะครับอ่า นะครับสนใจให้โทรพี่อ่ะถูกใจให้ปิดนะครับ บอกปิดคำเดียวนะพี่บอกปิดคำเดียวสองวันถึงหน้าบ้านนะครับไม่เกินสามวันนะครับ อ่ะบอกเลยนะครับ อ่ะเจ้าสัวนะครับจัดไปนี่พี่รอยจานนะพี่รอยจานเก่านะพี่ไม่ได้รอยจานใหม่เลยนะพี่ผมบอกให้เก่าๆเลย นะครับสวยๆเลยพี่นะครับมีรอยตะไบนะครับสวยๆมีรูนะครับอ่ะ นะรายการนี้พี่นะปิดบอกปิดนะพี่นะคำเดียวห้าร้อยผมเอาห้าร้อยนะครับ หลวงปู่บุญนะครับ อ่ะมาดูรายการที่เจ็ดนะครับรายการที่เจ็ด รายการที่เจ็ดนะพี่เป็นหลวงพ่อศิลานะครับศิลานะครับ นะสวยๆกันเลยนะครับอ่านะครับ อ่ะไปดูเนื้อหานะครับ เนื้อหาต้องดูโค้ดกันเลยนะครับ ต้องดู number ก่อนพี่ นะครับเก้าสาม เก้าสามเก้านะพี่นะอ่ะเก้าสามเก้านะครับ อ่ะสวยๆเลยพี่นะตาคมๆชัดๆนะพี่นะเกษามี เส้นละเอียดมากนะพี่นะแล้วก็มิตินะพี่ดูมิตินะครับดูมิติโอ้โหบอกเลยนะครับคมมากนะครับ คมชัดลึกนะครับ อือหือ กรอบอาจจะนะครับ ถลอกบอกเปิกแต่ข้างในนะครับพี่ข้างในคมชัดมากนะพี่นะผมบอกเลยนะครับ เนื้อพระครบมากนะครับสวยมากนะพี่นะสมบูรณ์นะครับ คมชัดนะพี่นะอ่ะนี่ดูอย่างนี้ดีกว่านะครับ ดูอย่างนี้ดีกว่า นะครับดูอย่างนี้เห็นได้ชัดกว่านะสวยกว่านะครับดูตาพี่มีมิตินะ ดูดิพี่นะโอ้โหสวยเลยคมมากพี่นะอ่ะ หลวงพ่อศิลานะครับอ่ะดูด้านหลังพี่นะครับ นะครับ หลวงปู่ศิลานะครับอ่านะครับ อ่าพี่ท่านไหนสนใจพี่โทรหาทักหากันได้เลยนะครับโทรหาทักหากันได้เลย นะครับศูนย์ แปด หก หนึ่ง สอง สอง สาม เก้า สาม ห้านะครับอ่ะรายการนี้ผมเอา ห้าร้อยพี่นะครับบอกปิดคำเดียวนะครับโทรหาผมได้เลยนะครับมาดูรายการต่อไปพี่ นะครับรายการต่อไปนะครับ เป็นรายการที่แปดนะพี่นะพระอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลนะพี่นะดูเส้นวิ่งกันปี๊ดปาดเลยนะครับดูเส้นนะครับวิ่งปี๊ดปาดเลย นะครับอขออนุญาตนะพี่นะ พระอาจารย์ฟั่นนะพี่นะ อาจารย์โลนะครับ ผมบอกเลยนะครับ สวยนะครับรายการนี้นะครับสวย นะครับ นะอ่าเนี่ยพี่ดูกันนะครับพระอาจารย์ฟั่นนะครับ นี่ดงตองสระโอนี่เห็นไหมเส้นนะพี่นะ อ่านี่สามขีดนะครับสามขีด อ่าสวยๆนะพี่นะสวยๆเลยนะครับ พระอาจารย์ฟั่นนะครับนี่ดูที่พี่ตรงนี้นะอ่า สวยๆนะ สกลนครนะครับ นะครับ อะไรอะสิทธิ์นะพี่สองหนึ่งเก้านะครับทอสร้างถวายนะครับ สองอะไรสองห้าศูนย์ ศูนย์เจ็ดนะพี่นะปีสองห้าศูนย์เจ็ดโอ้โหพี่มันยัง อยู่ไหนก็ไม่รู้ อ่ะสวยๆเลยพี่นะครับสวยๆเลยนะอ่ะพี่ท่านไหนสนใจก็นะครับอ่ะ บอกผมมาคำเดียวนะครับผมเอาห้าร้อยพี่นะครับบอกปิดคำเดียวผมเอาห้าร้อยอ่ะไปจัดไปพี่นะครับ มาดูรายการต่อไปพี่นะครับรายการต่อไปรายการที่เก้านะครับ รายการที่เก้าเลยนะพี่นะอ่าหลวงปู่ทิมนะพี่นะหลวงปู่ทิม หลวงปู่ทิมนะครับนะวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะครับ อ่า สวยๆนะครับอืม พี่ท่านไหนสนใจก็นะครับโทรหาทักหากันได้เลยนะครับ หลวงปู่ทิมนะครับมาครบแปดรอบนะครับมานี่ดูโค้ดนะครับ หลวงปู่ทิมนะครับ ดูเส้น เส้นวิ่งนะครับปื๊ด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 เลยนะครับ วัดละหารไร่นะครับจังหวัดระยองนะครับ รายการนี้พี่นะครับผมบอกเลยอ่ะ ผมเอาห้าร้อยนะครับบอกปิด คำเดียวนะครับผมเอาห้าร้อย อ่ะมาดูรายการที่สิบนะครับ รายการที่สิบนะครับอ่าหลวงปู่โต๊ะนะพี่นะหลวงปู่โต๊ะเลยนะครับสวยๆเลยนะครับผมบอกเลยอ่ารุ่นสร้างโรงเรียนนะพี่นะรายการนี้ผมบอกเลยนะครับสวยงาม นะครับสวยงามมากๆนะครับหลวงปู่โต๊ะนะพี่นะอ่านะครับ นี่นะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับหลวงปู่โต๊ะโอ้โหสวยๆนะครับจัดได้จัดนะพี่นะรายการนี้ผมบอกเลย นะครับ นี่สองห้าหนึ่งหกนะพี่นะสองห้าหนึ่งหกนะครับอนุสรณ์สร้างโรงเรียนนะพี่นะผมบอกเลย นะครับ อ่ะ จัดไปพี่นะครับ รายการนี้ผมเอา ห้าร้อยพี่นะครับห้าร้อยราคาแบ่งปันเลยนะพี่นะราคาแบ่งปันกันเลย อ่ะมาดูต่อพี่นะครับมาดูต่อ รายการที่สิบเอ็ดนะพี่นะโอ้โหไม่ต้องตีกล้องผมบอกว่าเก่าแล้วอ่ะพี่นะครับสวยด้วยนะครับดูพี่เห็นซุ้มไหมพี่ปั๊บนะครับสวยๆเลยขอบข้างนะครับเนี่ยขอบข้างสวยๆเลย นะครับอ่ะมาดู เนื้อหากันเลยดีกว่าพี่ เนื้อหาเก่าๆนะครับเก่าๆเลยพี่นะครับเก่าๆคมๆอย่างนี้นะครับ เห็นก่อนปิดก่อนนะครับปิดก่อนได้ก่อนนะพี่อ่ะผมบอกเลยนะครับ ปิดก่อนได้ก่อนนะพี่นะปิดก่อนได้ก่อน โอ้โหพี่สวยจริงนะครับ สวยมากนะพี่นะไม่ใช่สวยธรรมดาสวยมากพี่ผมบอกเลย อ่าสวยมากนะครับ นะครับเม็ดดำนะครับสวยๆเลย นะครับเม็ดดำนะ เอ้าบอกปิดคำเดียวพี่นะครับบอกปิดคำเดียวนะครับ ผมเอาสี่ร้อยพี่นะครับปิดคำเดียวนะครับผมขอสี่ร้อยนะครับ ไปดูต่อพี่ดูต่อนะครับดูต่อดูรายการที่ สิบสองนะครับรายการที่สิบสองแล้วนะพี่นะวันนี้เรามีน้อยนะพี่นะ มีไม่กี่รายการเองนะครับ โอ้โหแต่ละรายการนะพี่นะ อ่ะจดไว้พี่ชอบรายการไหนนะพี่นะโทรหาทักหาเลยวันนี้ โอ้โหมือผมสั่นเลยผมบอกเลยนะครับ มือผมสั่นเลย นะครับมีแต่รายการสวยๆอ่ะพี่นะครับ อ่า นะครับ ปิดได้ปิดนะพี่นะโทรก่อนได้ก่อนนะครับ อ่า หรือพี่ท่านไหนจะเหมาก็นะครับผมก็ยินดีนะพี่นะอ่า ครับถ้าเหมาผมลดให้นะครับผมบอกเลยนะครับอ่ะถ้าบอกปิดนะครับรายการนี้ผมเอาสี่ร้อยนะครับ นะครับ บอกปิดคำเดียวนะครับสี่ร้อยนะครับมาดูรายการต่อไปพี่นะครับ รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบสามนะพี่นะอ่าทรงสวยงามนะครับเนี่ยทรงสวยงามนะครับ ฐานเถินมีมิตินะครับสวยๆมาก อ่ะดูกันพี่ช้าๆชัดๆนะเราไม่เอาเปรียบกันอยู่แล้วนะครับดูไปพร้อมกันนะพี่นะ ดูไปพร้อมกันนะครับถูกใจให้โทรนะครับถูกใจค่อยปิดนะครับ ไม่ถูกใจไม่เป็นไรพี่อ่ะเลื่อนผ่านไปรายการหน้าได้นะอ่ะไม่ว่ากันนะครับ โอ้รายการนี้นะพี่นะสวยโจ๊ะนะครับสวยโจ๊ะเลยนะครับ โอ้โหโจ๊ะมากนะครับ สวยนะครับ โอ้โหดูดีพี่นะครับ อือหือนะอ่ะรายการนี้พี่สี่ร้อย ปิดบอกปิดนะพี่นะผมบอกเลยนะครับสี่ร้อยปิดบอกปิดนะพี่อ่ะ ครับพี่ท่านไหนจะเหมาก็นะครับมีพิเศษนะครับ อ่าสวยๆเลยพี่นะครับนี่นะครับ โอ้โหดูฐานพี่เป็นไงนะครับผมบอกเลยมีมิติมากนะครับ เส้นซุ้มโค้งมนสวยงามนะครับลึกๆอย่างนี้นะครับอ่า นะครับไปดูเนื้อหาพี่นะครับจัดจ้านนะครับผมบอกเลยนะครับสวยๆอย่างนี้นะครับ อ่า การตัด พิมพ์นะครับชิดขอบนะครับสวยๆนะครับโอ้โหสวยมากอะพี่นะ สวยมากนะครับรายการนี้นะครับสวยมากเลยนะครับโอ้โหดูด้านหลังอะพี่ นะครับดูด้านหลังอะพี่ตุบตับนะพี่นะยุบย่นนะแบบนะ แบบนี้เลยนะครับธรรมชาติมากผมบอกเลยนะครับสวยนะครับ อ่ะ สวยเดิมกิฟนะครับนะ อือหือสวยแชมป์แจ่มไปเลยนะพี่นะอ่ะ จัดไปพี่สี่ร้อย นะครับสี่ร้อยแบ่งปัน มาดูรายการที่สิบห้านะพี่นะรายการที่สิบห้านะครับผมบอกเลยนะครับนี่ สวยแจ่มแชมป์อย่างนี้พี่นะครับเอาไปดูเนื้อหา นะครับ อือหือนะครับถูกใจให้ปิดนะครับชอบใจให้โทรนะครับ นะอ่ะสวยเลยนะครับบอกปิดคำเดียวพี่นะครับบอกปิดคำเดียวสองวันถึงหน้าบ้านไม่เกินสามวัน นะครับ อ่ะสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ ดูด้านหลังพี่นะครับด้านหลังนะครับ โอ้โหนี่เนี่ยไปช้าๆชัดๆกันอย่างเงี้ยเนี่ย นะไปช้าๆชัดๆอย่างเงี้ยนะ โอ้โหนะครับ แจมแจมเจ้าแจ๋วนะพี่นะแจมแจมเจ้าแจ๋วเลยนะครับโอ้โหสวยงามนะครับสวยงามนะครับ สวยงามพระรามแปดนะพี่นะอ่ะ สวยๆอย่างนี้นะครับ บอกปิดคำเดียวนะพี่นะบอกปิดคำเดียวนะครับสี่ร้อยนะครับผมเอาสี่ร้อยนะครับบอกปิดมาเลยนะครับอ่ะมาดูรายการต่อไปพี่ รายการที่สิบหกนะครับรายการที่สิบหกเนื้อเก่าๆเลยพี่นะครับเก่าๆนะครับ อ่ะไปดูเนื้อนะครับดูเนื้อหานะครับโอ้โหเนื้อเก่าๆเลยพี่นะ อ่าเนื้อเก่าๆสวยๆนะครับดูดิพี่นะ นะครับเก่าสวยนะครับ อือหือนะครับจำๆเลยพี่นะครับ โอ้โหนะพี่ นะ งามจริง โอ้โห นะครับ อือหือนี่โอ้โห เนี่ยพี่งามมากนะครับสนใจนะพี่นะโทรได้เลยนะครับศูนย์ แปด หก หนึ่ง สอง สอง สาม เก้า สาม ห้านะพี่นะ สนใจรายการไหนนะพี่นะรีบโทรกันนะครับท้ายรายการนะครับกดโทรศัพท์ได้เลยนะครับ ปิดก่อนได้ก่อนนะพี่นะปิดก่อนได้ก่อนเราไม่เอาเปรียบกันอยู่แล้วนะครับ อ่ะมาดูรายการที่สิบเจ็ดนะครับ หรือพี่ท่านไหนสนใจรายการไหนเป็นพิเศษนะพี่นะโทรหาทักหากันได้เลยนะครับ โอ้โหพี่นะ รายการนี้สวยงามนะพี่นะ เนื้อสวยๆอะพี่นะเนื้อสวยๆเลยแจ่มๆเลยผมบอกเลยนะครับ เนี่ยโอ้โหนะครับ อือหือพี่ผมบอกเลย โอ้ นะครับ โอ้โหผมขอพันได้ไหมพี่รายการเนี่ย <laughs> ฮะ เนาะ โอ้สวยอะพี่นะครับ โอ้สวยอะพี่นะ สวยงาม อือหือ เนี่ยพี่ดูดิ โอ้โหพี่ขอพันได้ไหม นะครับ อ่าโอ้พี่สวยจริงนะครับ อือหือผมไม่กล้าพูดราคาเลยพี่นะครับ อือหือ ผมไม่กล้าพูดราคาเลยนะครับรายการนี้นะครับอ่ะ สวยงามมากนะพี่นะสวยงามมากนะครับอือหือ อ่ะถ้าพี่ท่านไหนสนใจก็นะ ผมขอห้าร้อยอ่ะพี่อ่ะเอาเรื่องจริงเลยอ่ะรายการที่สิบเจ็ดนะ ผมขอห้าร้อยอ่ะ นะครับทักมาเลยนะครับ สวยงามนะครับรายการนี้ผมบอกเลย อ่ะผมไม่ขอสี่ร้อยผมขอห้าร้อยนะเอา จริง โอ้โห งามจริงๆเอาโอ้โหนี่ก็งามพี่ โอ้ โน เอามาพี่นะครับ สนใจรายการไหนทักกันได้เลยนะครับโทรหากันได้เลยนะครับโทรหาทักหากันได้เลย นะครับ อือหือสวยงามจริงนะพี่นะ สวยจริงๆพี่ผมบอกเลยเนี่ยอือหือ นะครับ โอ้นะครับแจ่มๆแจ๋วๆอย่างนี้พี่ผมบอกเลยไปช้าๆชัดๆอ่ะพี่ตุบๆตับๆยุบๆย่นๆเราเห็นกันหมด นะ โอ้ แจ๋ว โอ้โหพี่ดูดีนะครับ อ่านะครับก็ขอยินดีนะครับต้อนรับทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่แล้วก็ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาชมมาดูช่องของเรานะครับแล้วก็ เอฟ ซี ที่ อ่าประจำของเรานะครับ ที่เข้ามาปิดกันแล้วกันนะครับอ่าเนี่ยเนี่ยมีแต่สวยๆนะพี่นะวันนี้ถ้าพลาดกันก็นะผมบอกเลยพลาดไม่ได้เลยนะพี่นะรายการแบบนี้นะครับอือ อ่ะรายการนี้นะครับรายการที่สิบแปดอ่ะ ผมขอห้าร้อยนะครับอ่ะสิบเจ็ด สิบแปดผมขอห้าร้อยนะครับ อ่ะ ไปดูรายการที่สิบเก้านะครับ โอ้โหมีแต่งามๆนะพี่นะ มีแต่งามๆอ่ะพี่นะครับ อือหือ เนี่ยพี่ดูดิเอาดิดูรอยเน่านะพี่เนาะรอยความเก่านะพี่นะ โอ้โห แหมยิ่งส่องยิ่งเพลินนะพี่นะ ยิ่งส่องยิ่งเพลินนะพี่ยิ่งดูก็ยิ่งมีความสุขนะพี่นะโอ้โห นะพี่ท่านไหนที่ชื่นชอบนะเหมือนผมนะพี่นะอ่ะ โอ้เนาะครับมีความสุขแท้นะ อ่ะ นี่พี่ดูเส้นคอนะโอ้ทรงสวย นี่ดูหน้ารูปไข่พี่รักแร้ลึกๆอย่างเงี้ยโอ้โห สวยๆอย่างเงี้ยพี่อือหือ เนาะดูด้านหลังนี่รูปตับเลยพี่เอ้า นะครับ อือหือ นะครับสวยๆเลยพี่นะ สวยๆกันเลยนะครับสวยงามมากๆเลยนะครับ อือหือเอ้า สวยๆอย่างนี้ อือหือดูตุบตับพี่โอ้ เอ้าไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะพี่เนาะมีแต่งามๆนะครับอ่ะสี่ร้อยพี่รายการนี้รายการที่สิบเก้า โอ้โหวันนี้ทีเด็ดเยอะนะพี่นะทีเด็ดเยอะนะครับ มาดูรายการที่ยี่สิบนะพี่นะ โอ้นี่เก่าๆแก่งๆนะพี่นี่ มาพี่ท่านไหนสนใจนะครับโทรหาทักหากันได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง สอง สอง สาม เก้า สาม ห้า นะครับ ชื่นชอบรายการไหนสนใจรายการไหนนะพี่นะเข้าตารายการไหนให้โทรหาทักหากันเลยนะครับ อือหือ นะครับวันนี้ก็มีแต่รายการสวยๆนะพี่นะผมบอกเลยอย่าพลาดเลยนะพี่นะ อ่ะ ปิดได้ปิดนะพี่เหมาได้เหมาเลยนะครับผมบอกเลยนะครับ อ่ะของมีน้อยนะครับสนใจให้โทรนะครับถูกใจให้ทักนะครับ อ่า นะครับรายการนี้สี่ร้อยพี่บอกปิดคำเดียวนะครับอ่าบอกปิดคำเดียวนะครับ อ่าเดี๋ยวสิบเจ็ด สิบแปดเดี๋ยวผมต้องจดไว้นะพี่นะผมขอห้าร้อย สิบเจ็ด สิบแปดนะครับถ้าพี่ท่านไหนสนใจก็นะครับอ่าโทรมาทักมากันได้เลยนะครับ อ่ะสำหรับวันนี้นะครับเรามีทั้งหมดยี่สิบรายการนะพี่นะแต่เน็ตๆเลยนะครับ อ่าแล้วก็ขอขอบคุณนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมมาดูช่องของเรานะครับพระบ้านๆนะครับของช่องมงคลพระเครื่องนะครับ อ่าแล้วเราก็ขอฝากนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับและกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอกราบขอบพระคุณครับผม